สวัสดีครับ จากร้านคลองสองดีเซลลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการทำงานเครื่อง test หัวฉีดคอมมอนเรล รุ่น เอ็กซ์ แซด แปดหนึ่งหก นะครับ ว่ามันมี คุณสมบัติยังไง นะครับ เครื่องตัวนี้สามารถ test ได้พร้อมกันทีเดียว ทั้งหกหัวเลยนะครับ หรือว่าเราจะเช็คครั้งละหนึ่งหัวก็ได้ จะเช็คได้ทั้งหัวฉีด เดนโซ บอช เดลไฟ แล้วก็เปียโซนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทเลยนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องก็จะทำงาน run ไปเรื่อยๆ ในเครื่องหนึ่งเนี่ย จะใช้เวลาในในเช็คหัวฉีดแต่ละหัวเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหัวละ ห้านาทีนะครับ โดยโดยประมาณ นะฮะ ทีนี้ระหว่างที่รอ รอเครื่อง ทำงาน test หัวฉีดไปนะครับ เรา ก็จะขอแนะนำตัว เครื่องมือ วิเคราะห์ปัญหา เค ที เอส ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ เค ที เอส Truck นะครับ ตัวนี้สำหรับเครื่องยนต์งานหนัก พวกแมคโคร พวกสิบล้อ เป็นเครื่องรถยนต์งานหนัก ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ ระหว่างที่ test อยู่นะฮะ คือถ้าเราจะรอ ให้มัน test จน ครบทุกหัวจะใช้เวลานานมาก เดี๋ยวเราจะให้ดู หัวฉีดที่ที่เรา test แล้วแต่เรา save save ค่าไว้ให้ดูให้ลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยวเรากด stop ไปก่อนนะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่า หัวฉีดที่มันใช้ได้ หัวฉีดที่มันเสีย มันจะเป็นอย่างไร นะฮะ นี่คือค่า หัวฉีดที่ที่ที่เสียนะครับ คือ จะมีปริมาตรน้ำมันมันออกเยอะ เยอะกว่าหัวอื่นๆมาก ซึ่งซึ่งตัวนี้ ทาง ทางเวลาก่อนที่เรา เวลาคือคือรถที่มันสตาร์ทไม่ติดเนี่ยเราเรายังไม่ทราบสาเหตุว่ามันมันเกิดจากอะไร บางทีรถรถสตาร์ทไม่ติดนี่เรายังไม่เครื่องมือวิเคราะห์ปัญหามันบางทีมันอาจจะสแกนไม่ได้ เบื้องต้นเราก็ต้องเอาหัวฉีดมาเช็ด test ก่อน คือถ้าหัวฉีดมันฟ้องขึ้นมาอย่างเงี้ยแดงสีแดงๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ปริมาตรน้ำมันมันเยอะ ไหลกลับมันเยอะกว่ากว่าเขาก็แสดงว่าหัวฉีดหัวนี้มันเสีย แล้วทีนี้เราจะทำการซ่อมหรือว่าจะเปลี่ยนทั้งหัว เราก็มีอะไรให้ให้พร้อมนะครับแต่โดยส่วนมากถ้าจะประหยัดก็คือ ทำการซ่อมหัวฉีดเอา เราจะซ่อมทั้งถ้าสมมุติว่ามันเสียหัวหนึ่งเนี่ยถ้าเราอยากประหยัดเราก็ซ่อมเฉพาะหัวที่มันเสียก็ได้นะครับคือคือหัวสูบสูบสามเนี่ย เราซ่อมเอาก็ได้หลังจากซ่อมเสร็จแล้วก็เราค่อยมา test อีกครั้งหนึ่ง ถ้าใช้ได้ก็คือเราจะได้ประหยัดงบประมาณไป ถ้าเราไม่มีเครื่องมือ test อย่างเงี้ย เราจะไปสุ่มเสี่ยงว่าหัวไหนเสีย หรือหัวใช้หัวไหนใช้ได้ มันมันก็จะเป็นปัญหาบานปลายนะครับถ้าเรามา test ก่อนอย่างนี้เราจะรู้เลยว่าทราบเลยว่าหัวฉีดสูบไหนที่มันเสีย คือที่มันแท่นมันฟ้องมาอย่างนี้ก็คือหัวฉีดสูบสามนี่แหละมันเสียแน่ๆนะครับซึ่งซึ่งทางเราก็มีอะไร ชุดซ่อมไว้ครบ ครบเกือบทุกยี่ห้อเลยนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยมีอะไรพร้อมครบทุกยี่ห้อนะครับ โอเค ก็เบื้องต้นเราก็ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับหลังจากเทสเสร็จเราค่อยมาดูค่าอีกทีหนึ่ง โอเคครับสวัสดีครับ